อย่าเปิดฟังเรื่องนี้คนเดียว เพราะหลายคนบอกว่ามีบางอย่างตามออกไปด้วย แล้วคุณล่ะกล้าเปิดดูจนจบไหม คอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงหลังฟังเรื่องนี้จบ เสียงนาฬิกาบ่งบอกเวลาอย่างชัดเจน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนเป๊ะ กระจกห้องสมุดแตกร้าวทันที เงาสีดำกระโจนใส่ประตู เมย์เอ่ยขึ้นว่า มันมาแล้ว ดาวตะโกนออกไป ประตูจะพังแล้วนะ ก่อนที่เงาดำจะทะลุเข้ามาได้ แสงสว่างสีฟ้าขาวเจิดจ้าขึ้นมา ก็พุ่งเข้ามาเหมือนสายฟ้า เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านนอก หลบไปให้หมด เสียงชายหนุ่มเข้มแต่แผ่วเบา เหมือนพูดจากโลกนี้ และอีกโลกหนึ่ง ประตูห้องสมุดเปิดออก ชายในเครื่องแบบทหารเก่าขาดลุ่งริ่ง หน้าตาเคร่งขรึม ใบหน้ามีรอยแผลเป็น และตาข้างหนึ่งขาวโพลน เขาคือวิญญาณหมวดก้า นายทหารหนุ่มที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่ลึกลับ ระหว่างที่ลาดตระเวนในป่าลึกเมื่อหลายสิบกว่าปีก่อน หมวดก้ายกมือขึ้น แสงสีฟ้าล้อมตัวเขาไว้ เงาดำกระโจนใส่เขา แต่ก็เหมือนโดนผลักกระเด็นออกไป หมวดก้าเอ่ยขึ้น อย่าแตะต้องพวกเขา เด็กพวกนี้ไม่ใช่เหยื่อของพวกเจ้า ก่อนก็พูดขึ้นมาแบบตกใจเล็กน้อย นั่นมันทหารหรือวิญญาณแน่ๆน่ะ มิลินยืนตัวสั่น แต่เธอรู้สึกแปลกๆ มีบางอย่างในตัวเธอร้อนวูบขึ้น เธอมองไปที่เงาดำ แล้วพูดเสียงแข็งโดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ตัว หยุดนะ พอได้แล้ว มิลินตะโกน เงาดำทั้งหมดหยุดอยู่กับที่อย่างนิ่งเงียบ แสงสีทองสว่างขึ้นรอบตัวเธอเล็กน้อย เหมือนพลังของมิลินกำลังจะถูกปลุกขึ้นชั่วขณะ หมวดก้าหันมามองมิลินด้วยสายตาหนักแน่น ในตัวเธอมีบางอย่างที่โลกวิญญาณรอคอย เธอต้องใช้มันให้เป็น ก่อนที่มันจะสายเกินไป ภานุถึงกับตกใจ เดี๋ยวนะ กล้า หมวดกล้า ชื่อในบันทึกของทหารที่หายสาบสูญไปในพื้นที่นี้เมื่อหลายสิบกว่าปีก่อนใช่หรือเปล่าครับ หมวดกาพยักหน้าเบาๆ ใช่ พี่ถูกส่งมาลาดตระเวน ก่อนจะพบกับบางอย่างที่ไม่ควรมีบนโลกใบนี้ พื้นห้องสั่นแรง เสียงไม้แตกร้าวตามผนัง และเสียงหัวเราะแหลมของเด็กดังขึ้นอีกครั้ง พวกพี่จะหนีไปไหน พวกพี่ไม่ใช่ผู้รอด ก่อนที่พวกเขาจะทำอะไรต่อได้อีก เสียงปืนก็ดังขึ้นจากภายนอก เสียงปืนมีใครยิง ก่อนรีบพูดขึ้น หมวดก้ารีบบอกกับทุกคนว่า ไม่ใช่ไฟเราหนีไป กลุ่มโจรพกอาวุธมาครบมือ พังเข้าไปที่หน้าตึก พวกมันแต่งตัวเหมือนทหาร แต่แววตาโหดเหี้ยมนัก หัวหน้าโจรตะโกน หาผู้หญิงคนนั้นให้เจอ คนที่เห็นวิญญาณได้ หนึ่งในโจรชี้ตรงมาที่มิลิน โจรคนนั้นบอกกับหัวหน้าโจรว่า นั่นไง ผู้หญิงที่มีแสง ภานุคว้าตัวมิลินเอาไว้ แล้วพูดกับมิลินและทุกคนว่า วิ่งไปทางหลังโรงเรียน พวกเพื่อนๆ พากันผลักให้มิลินวิ่ง แต่พวกโจรกลับล้อมเร็วเกินไป หนึ่งในโจรกระโดดลงมาจากหลังคา ใช้ผ้าชุบน้ำยาสลบปิดจมูกมิลินเอาไว้ เธอรู้สึกมึนงง ภาพเบลอ เสียงสุดท้ายที่มิลินได้ยิน คือเสียงของภานุตะโกนลั่น ภานุตะโกนใส่พวกโจร ปล่อยเธอไปนะ ไอ้พวกชั่ว ทุกอย่างดับวูบ หมวดกายืนขวางหน้าโจรที่เหลือ แกอาจฆ่าคนได้ แต่แกไม่สามารถฆ่าวิญญาณได้ เขายกมือขึ้น ทุบพื้นอย่างแรง พื้นดินสะเทือน แรงลมวนรอบตัว กลายเป็นพายุสีฟ้า เสียงคำรามจากใต้ดินดังก้อง เหมือนป่าทั้งผืนเริ่มเคลื่อนไหว เจ้าแห่งป่า ขอพลังแห่งพื้นดิน ปกป้องผู้บริสุทธิ์ พายุพัดโจรล้มระเนระนาด แต่หัวหน้าโจรหนีไปได้ พร้อมกับตัวมิลิน ภานุวิ่งตามเข้าไปในป่าทันที ดาวกับกรจะตาม แต่หมวดก้ายืนขวางเอาไว้ แล้วพูดว่า ทางนั้นมีแต่ความตาย ผู้ที่มีจิตใจแน่วแน่ เท่านั้นที่จะฝ่าไปได้ แล้วเราจะช่วยมิลินได้ยังไงล่ะคะ พลอยพูดขึ้น หมวดกา พูดต่อว่า มิลินคือกุญแจ ถ้าเธอไปพวกมันจะใช้เธอเปิดประตูสู่ขุมนรก ตัดบทมาทางที่มิลิน มิลินฟื้นขึ้นในกระท่อม มืดกลางป่า เธอถูกมัดเอาไว้ เสียงน้ำหยดดังเป็นจังหวะ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ เสียงผู้หญิงสะอื้นเบาๆ จากมุมห้อง เธอเหลือบไปมองเห็น หญิงสาวในชุดทหารเปื้อนเลือด ผมยาวรุงรัง นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ หญิงสาวหันมาช้าๆ ใบหน้าของเธอ เละและเป็นร่องรอยกระสุน แต่ทว่า ยังมีแววตาที่ยังอ่อนโยนอย่างประหลาด เธอคือคน ที่กล้าให้ฉันมาปกป้องใช่หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไปนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ